สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูสุมณีอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ เด็กๆ คะ คืนนี้เด็กๆ มาชมดวงจันทร์กับคุณครูไหมคะ ดวงจันทร์เต็มดวงสวยงามมากเลยค่ะ เด็กๆ คะ ตอนสมัยคุณครูยังเด็ก คุณยายเคยเล่านิทานราหูให้ฟัง คุณยายเล่าว่าพระราหูอมดวงจันทร์ได้ จึงทำให้ท้องฟ้าในวันนั้นมืดสนิทไปหมด น่ากลัวมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ บางคนอาจจะเคยได้ยินนิทานเรื่องนี้ใช่ไหมคะ และวันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับสุริยุปราคาและจันทรุปราคาว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ การเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคานั้น คุณครูจะพาเด็กๆ ไปฟังนิทานราหูในรูปแบบของแอนิเมชันไปดูกันเลยค่ะ
มีเรื่องเล่าว่า เมื่อครั้งที่เหล่าเทวดาและยักษ์ทั้งหลายร่วมกันทำพิธีกวนเกษียรสมุทร เพื่อให้ได้น้ำอมฤตที่ทำให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป ในขณะนั้นพระราหูแอบอยู่ในกลีบเมฆ เมื่อทำพิธีสำเร็จ พระราหูจึงรีบแอบมาดื่มน้ำอมฤตนั้น พระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นเข้า จึงรีบเอาความนั้นไปบอกพระนารายณ์ พระนารายณ์ทราบจึงขว้างสักตัดไปถูกกลางตัวพระราหูขาด กลายเป็นสองท่อน แต่ด้วยว่าน้ำอมฤตที่พระราหูได้ดื่มนั้นไหลไปจนถึงกลางตัวพระราหูแล้วพอดี ครึ่งบนของพระราหูที่ถูกตัดออกจึงกลายเป็นอมตะ ตั้งแต่นั้นมา พระราหูประกาศเป็นศัตรูกับพระจันทร์และพระอาทิตย์ทันที เมื่อใดที่พระราหูพบเจอพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ พระราหูก็จะจับมากลืนกินด้วยความโกรธแค้น ที่เทวดาทั้งสององค์นำเรื่องไปทูลพระนารายณ์ แต่อมไว้ในปากได้ไม่นาน ก็ต้องคายออกมา เพราะทนความร้อนและรัศมีของพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ไม่ได้ ดังนั้นหลายครั้งเมื่อเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์มืด หรือที่เรียกว่าสุริยุปราคา และปรากฏการณ์ดวงจันทร์มืดลงและเปลี่ยนเป็นสีแดง ที่เรียกว่าจันทรุปราคา เราอาจเคยเห็นคนเคาะหรือตีสิ่งต่างๆ ให้มีเสียงดังเพื่อไล่พระราหูให้รีบคายพระอาทิตย์และพระจันทร์ออกมา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พระราหูในแนวคิดของเด็กๆ เหมือนกันในนิทานไหมเอ่ย และในนิทานมีตัวละครอะไรบ้างคะ แล้วตัวละครในนิทานเขามาทำอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ตัวละครก็คือพระราหูใช่ไหมคะเด็กๆ พระราหูแอบไปดื่มน้ำอมฤต แล้วพระอาทิตย์และพระจันทร์จึงไปฟ้องพระนารายณ์และขว้างจักรตัดกลางตัวพระราหูเลยใช่ไหมคะ พระราหูเลยโกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์ หลังจากนั้นพระราหูเจอพระอาทิตย์และพระจันทร์ พระราหูก็คอยจะอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ตลอดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าพระราหูอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้นานไหมคะ อืม ไม่นานใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าในนิทานเขาบอกว่าพระราหูทนความร้อนของพระอาทิตย์และพระจันทร์ไม่ไหวใช่ไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่านิทานราหูเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ งั้นตอนนี้เด็กๆต้องตอบครูได้แน่ๆว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาคืออะไร และปรากฏการณ์สุริยุปราคาคืออะไร งั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาคือ ปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์มืดไป เกิดเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกเรียงในแนวเดียวกัน โดยตำแหน่งของดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง แล้วอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือ ปรากฏการณ์จันทรุปราคา เป็นปรากฏการณ์ที่พระจันทร์มืดลง และเปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐ เกิดเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกเรียงตัวในแนวเดียวกัน โดยตำแหน่งของโลกอยู่ตรงกลางนั่นเอง เด็กๆ คะ เรามาดูต่อกันนะคะว่าเมื่อเกิดจันทรุปราคาแล้ว คนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์มืดไปชั่วขณะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเงาของโลกบังแสงสะท้อนจากดวงจันทร์ไว้นั่นเอง การเกิดจันทรุปราคามักจะเกิดในวันขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำ หรือแรมหนึ่งค่ำนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมเอ่ยว่าขณะที่เกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคานั้น ผู้คนทำไมออกมาตีสิ่งของ หรือเคาะสิ่งต่างๆล่ะคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่าพระราหูมีตัวตนจริงๆไหมคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย
เด็กๆคิดว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาแตกต่างกันอย่างไรพอจะทราบไหมคะเด็กๆ อืม สองปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับดาวคนละดวงและสีของดาวแตกต่างกันใช่ไหมคะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาคนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์มืดลงจนเป็นสีดำสนิทใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนจันทรุปราคานั้นคนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์มืดลงแต่ว่าดวงจันทร์มีสีแดงอิฐ เอ แล้วเด็กๆคิดว่าทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกิดในเวลาเดียวกันหรือเปล่าคะ อืม ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเราเห็นดวงอาทิตย์มืดลงก็น่าจะเกิดกลางวันใช่ไหมคะ แต่ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเราเห็นดวงจันทร์มืดลงก็น่าจะเกิดในตอนกลางคืนใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะเห็นว่าปรากฏการณ์สองปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับดาวคนละดวงใช่ไหมคะเด็กๆ โดยปรากฏการณ์สุริยุปราคาคือปรากฏการณ์ที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์มืดไป ส่วนปรากฏการณ์จันทรุปราคานั้นเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์มืดไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาที่สังเกตเห็นสองปรากฏการณ์นี้จึงแตกต่างกัน ปรากฏการณ์สุริยุปราคาจะเห็นในตอนกลางวันนะคะ ส่วนจันทรุปราคานั้นเราจะสังเกตเห็นได้ในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ทำให้การสังเกตเห็นสองปรากฏการณ์นี้เกิดคนละช่วงเวลาใช่ไหมคะ ทำให้เวลาที่เราสังเกตสองปรากฏการณ์นี้แตกต่างกันใช่ไหมคะเด็กๆ และนอกจากนี้สีของดาวก็ยังแตกต่างกันด้วย โดยขณะเกิดสุริยุปราคาเราจะเห็นดวงอาทิตย์มืดไปจนเป็นสีดำสนิทใช่ไหมคะ แต่ขณะที่เกิดจันทรุปราคานั้นเราจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันในชั่วโมงนี้เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ โดยปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์มืดไปและเกิดในตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนปรากฏการณ์จันทรุปราคานะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์มืดไปและเกิดในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนกันนะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ